กราบสวัสดีท่านอาจารย์ รุจโรจน์แก้วอุไรนะครับ วันนี้ผม PhongpheeraT Thongbaeb นะครับ ก็จะมา บรรยายนะครับ การทำ SWOT นะครับ ในวิชานี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ รายวิชาการวิจัยเทคโนโลยี และการสื่อสารการศึกษานะครับ สำหรับ SWOT ผมนะครับทำได้ออกเป็น3 SWOT นะครับ เป็นที่ทำงานนะครับ แล้วก็ job งานที่ทำแล้วก็ SWOT ตัวเองนะครับ สำหรับที่ทำงานนะครับการ SWOT จุดแข็งของที่ทำงานของผมเองนะครับ ก็มีการนำนโยบาย ICT มาใช้ในการบริหารการศึกษานะครับ มีนโยบายให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษานะครับ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน นโยบายในการปฏิบัติงานนะครับ มีวิสัยทัศน์พันธกิจ และวัตถุประสงค์เป้าหมายแผนงานรับรองนะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็มีนโยบายให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์และแผนงาน มีการพัฒนาบุคลากรการศึกษานะครับ สำหรับจุดอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับ ขาดความชำนาญทางด้านการใช้เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ขาดบุคลากรทางด้านเทคโนนะครับแรงงาน ปัญหาครอบครัวทำให้เด็กนะครับ มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ออกกลางคันนะครับ แล้วก็โรงเรียนและสปปอยู่ไกลชุมชนนะครับทำให้มี ปัญหาเด็กย้ายเข้าไปเรียนในเมืองนะครับ สำหรับโอกาสนะครับ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ มีเครื่องมือวัสดุเพียงพอในการปฏิบัติงานนะครับ มี การสนับสนุนครูนะครับหนึ่งโรงเรียนหนึ่งเทคโนนะครับ ซึ่งจะเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ โอกาสที่กำลังจะมานะครับ การพัฒนาครูนะครับ พัฒนาความรู้ทางด้านสารสนเทศโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์วัสดุเพียงพอในการปฏิบัติงานนะครับสำหรับ อุปสรรคนะครับ ทางด้านนโยบายการเมืองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ระบบการศึกษานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารทางด้านนโยบายบ่อยครั้งนะครับ ทำให้ งานบางครั้งไม่ค่อยเป็นไปตาม นโยบายนะครับ มีความล่าช้านะครับ มีการแก้ปัญหาด้วยตัวเองในระดับพื้นที่มีได้น้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะทำงานตามนโยบายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ SWOT ระบบงานที่ทำนะครับ ระบบงานที่ทำนะครับ จุดแข็งก็จะเป็น มีการใช้มีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ มีการปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จัดสรรสื่อเทคโนโลยีตามนโยบายนะครับ ก็มีความพร้อมในด้านเครื่องมือปฏิบัติงาน จุดอ่อนนะครับ สถานที่ทำงานไกลนะครับ ยังใช้ระบบเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ขาดทีมในการพัฒนานะครับ งานที่รับผิดชอบ เยอะนะครับจึงขาดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ สำหรับโอกาสนะครับได้เรียนรู้อบรมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับพัฒนาระบบสารสนเทศการศึกษานะครับ นำสื่อระบบข้อมูลมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มีการจัดทำโซเชียลในการประชาสัมพันธ์ มีการพัฒนาพันธมิตรกลุ่มครูวิทยาบุรีกรนะครับ อุปสรรคในงานที่ทำก็จะเป็น อุปสรรคในด้าน เจ้าหน้าที่ในองค์กรไม่ค่อยสนใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับทำให้มีอุปสรรคในการ ให้คำปรึกษานะครับบ่อยครั้งนะครับมีการศึกษาไปไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็ ขาดงบในการพัฒนานะครับแล้วก็ส่วนกลาง นำเทคโนโลยีมาปฏิบัติงานมากขึ้นขาดการบูรณาการระหว่างกรมแต่ละกรมนะครับกรมนี้ก็มีโปรแกรมอีกหนึ่งอีกกรมก็มีโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งมีปัญหาในการถ่ายทอดนะครับ สำหรับการ SWOT ตัวเองนะครับ SWOT ตัวเองสำหรับ ผมเองนะครับจุดแข็งก็จะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับมีความสามารถในด้านเว็บไซต์ มีความสามารถในการซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ มีความสามารถระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ชอบเรียนรู้ปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยีนะครับ รับจุดอ่อนใจเย็นนะครับ ทำให้งานบางอย่างล่าช้านะครับ ไม่ ชอบให้ใครมาสั่งงานซ้ำซากบ่อยๆนะครับไม่ค่อยจะลำดับความสำคัญของงานนะครับว่าอันนี้สำคัญกว่าอันนี้มาก่อนมาหลังนะครับทำงานไม่ค่อยทันนะครับ สำหรับโอกาสมีเครื่องมือพร้อมในการปฏิบัติงานนะครับ ได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีนะครับนำความรู้ เทคโนโลยีมาถ่ายทอดนะครับสำหรับอุปสรรคก็พัฒนางานได้ช้าแก้ปัญหางานได้ช้านะครับให้คำปรึกษาไม่ทั่วถึงนะครับ เนื่องจาก ส่วนเทคโนโลยีมีอยู่1คนนะครับ ผม PhongpheeraT Thongbaeb ก็ขอจบการทำ SWOT เพียงเท่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาที่จะนำมาทำในเรื่องของการวิจัยและเรื่องทำ IS นะครับก็จะเป็นการทำเว็บออนไลน์ในด้านการอบรมนะครับเป็นเว็บจัดอบรมออนไลน์นะครับซึ่งจะให้ครูหรือเจ้าหน้าที่เขตนะครับที่ยังไม่เข้าใจโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับเข้ามาศึกษาลงทะเบียนเข้าอบรมนะครับโดยการล็อกอินเข้ามา จัดทำอบรมในโปรแกรมที่เราได้จัดอบรมไปแล้วหากมีข้อสงสัยก็ให้เข้ามาเรียนรู้ในการเรียนการสอนทางด้านโปรแกรมนะครับ